ใช่
ว้าวตัวใหญ่มากๆเลย
แล้วกับพ่อแล้ว
ชอบกับพ่อแล้วเหรอ อุ้ยแล้วถ้าพ่อยืนพ่อตัวสูงกว่าเปล่า
หมูอ่ะ
ถ้าพ่อยืนนะแล้วพี่ปอ เอาพ่อยืนแล้ว อุ้ย พ่อสูงกว่ายัง พ่อสูงกว่ายัง งั้นทำไงจะทำไงสูงกว่าอุ้ยขยงเหรอ ไหนดูที่ขยงสูงกว่าพ่อยังเอาขยงก่อน อุ้ยสูงกว่าแล้วนี่ โอ้โห สูงมากมากเลย อุ้ย ไอหมูตุ๋นนี่ไอหมูตุ๋นนี่
สูง
สูงเลยใช่ไหม
ป้าป้าสูง
อุ้มสูงทำไงขี่คอเหรอ
สูง
ขี่คอสูงเหรอทำไงอ่ะไม่ว่าจะขี่คอ ทำไง อ่ะขี่ดีๆเพิ่งนี้พอเอาขาขึ้นไว้บนคอพ่อดิเอา เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งข้างนี้ โอ้โหสูงยังเอายัง สูงเลยไอปอตัวใหญ่แล้วใช่ไหมสูงเลยเป็นผู้ใหญ่เลยใช่ไหมคะ โอ้โห เอาเต่งเต่ง เต่งเต่งเต่ง อุ้ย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 ไปไหนเนี่ย สูง
ตรงนี้ไงตรง
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
นี้
ไหนเย่คะเย่
เย่ยังเย่ก่อนเย่เย่ สูงแล้วสูงแล้วจึงจึงจึง